สวัสดีครับ พบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Special ครับ คลิปนี้คลิปพิเศษเลยนะครับ ผมจะเป็นการพูดถึงนะครับ ภาพรวมราคาทองไทย year to date ครับ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน เรามาดูกันว่าในส่วนของราคาทองไทยเนี่ยให้ผลตอบแทนไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ครับ หากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ
เทศกาลปีใหม่คริสต์มาสไม่ว่าจะโอกาสไหนก็ให้ทองได้ ทองคำแท่งแบบสั่งทำใส่รูปข้อความเลเซอร์ทองได้ ทองแท้ 96.5% เริ่มต้น 1,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปคลิกเลย
ก่อนอื่นนะครับเรามาติดตามในส่วนของความเคลื่อนไหวของราคาทองคำในตลาดโลกกันก่อนครับภาพรวมตอนนี้นะครับถือว่าราคาทองคำในตลาดโลกเองนะครับมีการปรับตัวพุ่งขึ้นมานะครับผมหลังจากที่เขานะครับปรับตัวนะครับร่วงอย่างต่อเนื่องเลยเกือบ 8-9 วันติดต่อกันนะครับตรงนี้ต้องบอกกันว่าตรงนี้เป็น time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับ time frame ราย 4 วันเห็นไหมครับเกิดการ rebound ของราคานะครับผมนะฮะตรงบริเวณ 1,810 เหรียญนะครับถ้าในมุมทางเทคนิคแล้วนะครับถือว่ามีการปรับตัวร่วงนะครับเข้าสู่เขต oversold นะครับผมหรือเขตขายมากนะครับการปรับตัวเข้าสู่เขต oversold หรือเขตขายมากใน RSI Indicator เองครับส่วนใหญ่นะครับเมื่อ test บริเวณนี้นะครับทองนะครับมักจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาดครับไม่ว่าจะเป็นรอบล่าสุดที่ผ่านมานะครับหรือเป็นรอบนะฮะก่อนหน้านี้นะครับที่มีแนวโน้มที่ปรับตัวไปทำจุด oversold หลายรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเดือน กันยายนวันที่ 13 นะครับผมนะฮะเป็นช่วงของวันที่ 18 สิงหาเห็นไหมครับว่าการไป test จุด oversold นะครับส่วนใหญ่ ราคาทองมักจะมีการกลับตัวล่าสุดครับก็มีการกลับตัวนะครับและก็พุ่งทะลุทุกแนวต้านเลยนะครับผมนะตรงนี้เองครับการเบรก 1,850 เหรียญนะครับเข้าสู่นะครับผมนะฮะ 1,880 เหรียญเองเนี่ยนะครับใน time frame ราย 4 ชั่วโมงถือว่านะครับเขาสามารถยืนนะครับผมในส่วนที่ทางเทรนขาขึ้นใน time frame ราย 4 ชั่วโมงได้แล้วนะครับผมฉะนั้นนะครับใน time frame ราย 4 ชั่วโมงถือว่าขาขึ้นกลับมาได้เปรียบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมาดูใน time frame ที่เล็กลงไปกว่านั้นครับ time frame ราย 1 ชั่วโมงนะครับผมนะ time frame ราย 1 ชั่วโมงนะครับผมก็กลับขึ้นมาเคลื่อนไหวใน ทิศทาง sideway up นะครับผมนะเห็นว่ากราฟแท่งเทียนเห็นไหมฮะ low มีการยกสูงขึ้นสูงขึ้นหลังจากที่เขาทำ oversold นะครับแล้วก็หากดูร่วมประกอบกับ Indicator Ichimoku Cloud นะครับกราฟแท่งเทียนยังคงปรับตัวนะครับแทงทะลุกลุ่มก้อนเมฆดาวคุโมะตรงนี้นะครับผมนะขึ้นมายืนเหนือกลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมะนะครับผมนะฮะ confirm ด้วยเส้น Chikou Span ครับ confirm ว่าตอนนี้นะครับขาขึ้นนะครับยังคงเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งอยู่ณช่วงนี้ทำอะไรครับ ในช่วงนี้นะครับจังหวะ buy จะได้เปรียบตลาดนะครับซึ่งจะแตกต่างจากช่วงก่อนหน้านี้นะครับเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมครับที่นะฮะกราฟแท่งเทียนเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆดาวคุโมะนะครับผมนะช่วงนี้หมายความว่าไงฮะการเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆขาลงได้เปรียบตลาดฉะนั้นจะนิยมเล่น sell ตอนนี้กลับกันครับขา buy ได้เปรียบตลาดนะครับผมนะใครเข้า buy นะครับตั้งแต่วันที่ 6 วันที่ 7 นะครับหรือวิเข้าสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนนี้นะครับก็น่าจะเก็งกำไรในฝั่งขาขึ้นได้ในส่วนของราคาทองคำในตลาดโลกนะครับ นะโอเคตอนนี้มันจะมี key หลักครับผมนะว่ามันจะไปต่อในเทรนขาขึ้นที่แข็งแกร่งได้ต่อได้หรือไม่นะครับตอนนี้มันจะมีแนวต้านประมาณ 1,880 เหรียญนะครับเทปนี้ถูก record ล่วงหน้านะครับผมนะซึ่งเทปนี้จะ on air ประมาณวันเสาร์นะครับผมถ้าวันเสาร์นะครับถ้าผู้ฟังเปิดดูรายการนี้นะครับ Gold Spot นะครับทะลุ 1,880 เหรียญขึ้นมาได้นะครับแนวโน้มนะครับเรามองว่านะครับทองนะครับปรับตัวอยู่ในทิศทางที่ขาขึ้นที่แข็งแกร่งเลยนะครับเป้าถัดไปก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,893 เหรียญนะครับถึง 1,900 เหรียญนะครับผมนะก็เป็นแนวโน้มคาดการณ์ที่น่าจะไปถึงเพราะว่าอย่าลืมว่าแนวต้าน 1880 ใช่ไหมฮะเป็นแนวต้านสำคัญทะลุไปได้ขาขึ้นขึ้นต่อครับฝั่ง buy ได้เปรียบตลาดแต่กลับกันครับหาก วันเสาร์นะครับท่านผู้ฟังเปิดกราฟดูราคามานะครับ เคลื่อนไหวต่ำ นะครับผมนะ 1880 เบรกไม่ผ่านนะครับตรงนี้นะครับราคาทองนะครับอาจจะกลับมาเคลื่อนไหว sideway นะครับในช่วงประมาณต้นสัปดาห์หรือสัปดาห์หน้านะครับนะฮะแนวรับที่น่าไปรอเก็บของนะโอกาสนะครับก็น่าจะไป test บริเวณประมาณ 1,863 เหรียญถึง 1,850 เหรียญใน time frame ราย 4 ชั่วโมงซึ่งจะมีกลุ่มก้อนเมฆตรงนี้แหละนะครับจะทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับผมถ้ารับอยู่ก็อาจจะมี rebound กลับขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งแต่ว่าถ้าลงแรงหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆนี้ปุ๊บนะฮะเทรนขาลงเกิดขึ้นทันทีนะครับฉะนั้นซื้อได้นะครับผมแต่นะอาจจะตั้งจุด cut loss ไว้ที่ประมาณ 1,850 เหรียญด้วยนะครับผมพอหลุด 1,850 เหรียญนั่นแหละฮะหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆเป็นไงฮะขาลงนะครับจะกลับมานะครับผมอันนี้เป็นภาพรวมนะครับสรุปนะครับถึงทิศทางนะครับการกลยุทธ์การเข้าซื้อนะครับในส่วนของการเทรด spot หรือ Gold ราคาทองคำในตลาดโลก ทีนี้มาดูในส่วนของค่าเงินกันบ้างครับ ค่าเงินนะครับเงินบาทนะครับเงินบาทล่าสุดวันนี้นะครับถือว่านะครับใน time frame ราย 4 ชั่วโมงเนี่ยหลุดจากทิศทางขาขึ้นนะครับผมขาขึ้นในที่นี้หมายความว่าเงินบาทอยู่ใน direction ที่อ่อนค่าตอนนี้ล่าสุดครับกราฟแท่งเทียนหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆนะครับขาขึ้นนะครับหรืออัพคุโมะนะครับที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับตลอดเนี่ยตั้งแต่ต้นกันยาเนี่ยรับอยู่มาโดยตลอดแต่ตอนครั้งนี้ครับ ด้วยกราฟแท่งเทียนเนี่ยทะลุกลุ่มก้อนเมฆหลุดลงมาครับผมฉะนั้นเงินบาทนะครับมีโอกาสปรับตัวแข็งค่านะครับในช่วงสัปดาห์หน้าอาจจะมีการ rebound กลับมาได้บ้างนะครับเนื่องจากว่าเงินบาทก็เข้าสู่เขต oversold นะครับก็อาจจะมี rebound ขึ้นมาได้แหละบริเวณ 36 นะครับผมนะแต่นะครับทิศทางอ่อนค่าก็ยังมองว่าน่าจะไม่ค่อยแรงเหมือนช่วงก่อนที่มันอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆนะครับฉะนั้นเงินบาทจะกลับมาอ่อนค่าก็ต่อเมื่อนะครับผมต้องทะลุ 36 นะครับจุด80 ขึ้นไปครับอ่อนค่าหนักมันจะกลับมา ตรงนี้จะเป็นการแข็งค่าในระยะสั้นแค่นั้นนะครับผมนะในส่วนของดอลลาร์เห็นไหมครับเขาหลุดจากเทรนขาขึ้นใหญ่นะครับนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วเห็นไหมครับ time frame ราย4ชั่วโมงเนี่ยเห็นไหมเขาประคองอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆ up Kumo มาโดยตลอดเลย นั่นหมายถึงว่าขาขึ้นได้เปรียบตลาด ฉะนั้นในช่วงนี้ทองจะลงยับเลยครับผม แต่ตอนนี้กลับกันแล้วนะ time frame ราย 4 ชั่วโมง กราฟแท่งเทียนทะลุกลุ่มก้อนเมฆ up Kumo และเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆอันนี้ตรงนี้แล้วนะครับผมนะ เส้น Chikou Span ก็ confirm แล้วนะว่าน่าจะลง ฉะนั้นอาจจะมีจังหวะ rebound นะครับขึ้นมาได้บ้างแหละ แต่ว่าน่าจะเป็นในลักษณะ rebound อาจจะลงต่อก็ได้นะครับผม เพราะว่าตราบใดที่ยังคงเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆนะครับ ดอลลาร์ยังคงปรับตัวอยู่ในแนวโน้มขาลงใน time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ก็อยากจะให้ติดตามกันนะครับ คืนนี้น่าจะเป็น คืน ที่จะต้องไปโฟกัสอีกทีในช่วงสัปดาห์หน้า อันนี้เป็นภาพรวมราคาทองคำในตลาดโลกครับ มาดูในส่วนของทองไทยกันบ้างครับ topic วันนี้น่าจะเน้นในส่วนของหัวข้อนี้นะครับผม ตรงนี้ราคาเคลื่อนไหวอยู่ราวประมาณ 32,200 ถึง 300 บาทนะครับ ราคานี้นะครับอยู่เคลื่อนไหวอยู่ในช่วงประมาณวันพฤหัสนะครับถ้าผู้ฟังถ้าเปิดวันเสาร์ก็ไม่ได้ตกใจไม่ต้องตกใจนะครับผมนะฮะราคามันอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับลบไป 200 บวกขึ้นไป 200 นะครับผมแต่วันนี้ตั้งใจจะให้มาดูในส่วนของนะฮะ ภาพรวมราคาทองไทยนะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับผมจนถึง นะฮะวันล่าสุดครับนะณปัจจุบันเนี้ยนะครับ ราคาทองมันขึ้นมาประมาณกี่บาทแล้วนะครับผมนะฮะหลายๆคนก็จะดูในส่วนของราคาทองคำในตลาดโลกเป็นหลักวันนี้ก็จะเสนอในส่วนของราคาทองไทยบ้าง ราคาทองไทยบ้างนะครับตั้งแต่ต้นเดือนนะครับผมนะฮะ เขานะครับต้นเดือนมกราคมนะครับราคาโลต่ำสุดของปีนี้นะครับจะอยู่ราวประมาณ 29,650 บาทเรนนี้นะครับต้นเดือนนะครับผมหลังจากนั้นนะครับในส่วนของทองไทยเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมนะฮะและล่าสุดครับผมในส่วนของราคาทองไทยเนี่ยก็ไป test ประมาณ 33,050 บาทนะครับกราฟอาจมีการคาดเคลื่อนนิดหนึ่งเนาะพอดีกราฟตัวนี้น่าจะปรับตัวทำ all time high นะครับอยู่ที่ประมาณ 33,050 บาทนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่านะครับทองมีการปรับตัวขึ้นสูงเกือบ 11% นะครับตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับนับจากราคาต่ำสุดนะครับที่ 29650 และราคาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 30,050 บาทนะครับผมขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยในส่วนของราคาทองไทยนะครับราคาทองไทยเนี่ยนะฮะขึ้นมาเกือบ 3,400 บาทนะครับและในส่วนของราคาที่มันขึ้นมาประมาณ 33,050 บาทเนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงของ ประมาณนะครับปลายเดือนกันยาที่ผ่านมาเนาะที่เราเห็นราคามันพุ่งนะครับทำ all time high ทีนี้นะครับในช่วงของตุลาก็มีการย่อลงมาเล็กน้อยนะครับแต่ยังคงเคลื่อนไหวนะครับอยู่ในกรอบไซด์เวย์นะครับอยู่ในกรอบประมาณ 31,500 ถึงประมาณ 33,000 นะก็ยังไม่หลุดนะครับ 31,500 นะครับผมดังนั้นเนี่ยปีนี้เราก็คาดว่าก็ยังคงประคองอยู่เหนือประมาณ 31,500 ไม่น่าจะหลุดนะครับผมนะ ถ้ามา compare ในช่วงของราคาทองไทยณปัจจุบันนะครับประมาณ 32,200 32,300 เนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับที่ 29650 เนี่ยนะครับถือว่าก็ให้ผลตอบแทนเยอะพอสมควรนะ 8% นะครับผมนะ แต่ถ้าใครทันนะครับผมใครมีทองเก็บไว้ปีที่แล้วนะครับเห็นไหมแล้วต่ำกว่า 29650 ก็ได้ น่าจะได้มีโอกาสผลตอบแทนมากกว่า 11% นะครับถือว่าทองไทย performance ดีนะครับผมแม้ราคาทองคำในตลาดโลกเองเนี่ยนะครับก็จะมีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องก็ตามนะครับผมนะฮะ เป็นเทรนขาลงใหญ่มาพักหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับราคาทองคำในตลาดโลกนะครับแต่ว่าในส่วนของราคาทองไทยเองนะครับกับ มีแนวโน้มนะครับที่ยังคงตัวอยู่ในระดับสูงอยู่ ตรงนี้เป็นกราฟ time frame ราย 1 วันครับก็จะเป็นกราฟตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีเห็นไหมครับที่ทองเนี่ยฮะอยู่ในเทรนขาลงมาโดยตลอดนะครับจะเห็นว่าในส่วนของ high มันปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมนะฮะ นะแล้วก้อนเมฆก็ทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะครับฉะนั้นใน time frame day ถือว่าทองเนี่ยก็ยังคงอยู่ในเทรนขาลงอยู่นะถ้าเป็นภาพรวมใหญ่แต่ว่าถ้าเป็น time frame ราย 4 ชั่วโมงเนี่ยเขาปรับขึ้นมาแล้วนะครับผมนะ และจะปรับขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งก็ต่อเมื่อทะลุ 1,880 เหรียญนะครับนะฉะนั้นสรุปเลยนะครับภาพรวมราคาทองไทยนะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับ year to date ล่าสุดนะครับผลตอบแทนน่าจะอยู่ที่ราวประมาณ 8% กว่าอ้างอิงจากราคาทองต่ำสุดนะครับอยู่ราวประมาณ 29,650 บาทจนราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 32,200 บาทนะครับผมนะและราคาทองปีนี้นะครับให้ผลตอบแทนถึงนะครับ 11% เมื่อเทียบกับราคาทองต่ำสุด 29650 และราคาไฮสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 33,050 บาท นะครับผมนะฉะนั้นทองไทยถือได้ณช่วงนี้นะครับผมส่วนเทรนด์ทองนะครับปลายปีมองอย่างไรนะครับเราก็ยังคงมองว่าทองนะครับ ยังคงได้รับปัจจัยลบจากนะครับ รายงานเฟดที่เฟดคาดกันว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อยอีก1ครั้ง แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับภาพรวมในส่วนของนักลงทุนที่เองตอนนี้นะครับยังคงเชื่อมั่นว่าเฟดไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับดูจากในส่วนของแบบสำรวจนะครับ ทาง CME Fed Watch 2 ล่าสุดครับเกือบ 90% นะครับก็ไม่เชื่อว่าเฟดนะครับน่าจะขึ้นดอกเบี้ยในวันที่1นะครับพฤศจิกายนแล้วก็วันที่ 13 ธันวาคมนะครับผมฉะนั้นในมุมของนักลงทุนเนี่ยคาดว่าเฟดยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วนะครับผม แม้ว่านะครับ เฟดอาจจะเซอร์ไพรส์ตลาดขึ้นดอกเบี้ยก็ตามแต่ก็มองว่าเฟดน่าจะแค่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียงครั้งนี้เพียงครั้งสุดท้ายเท่านั้นเนื่องจากดอกเบี้ยที่ขึ้นมาเห็นไหมครับก็อยู่ในระดับสูงแล้วนะฮะประมาณ 5.50 แล้วการปรับขึ้นไปถึง 5.75 เนี่ยนะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะตรงนี้เองครับก็อาจจะไปกระทบต่อเศรษฐกิจอย่าลืมว่านะครับอเมริกาจะมีปัญหาเรื่องนะครับเพดานหนี้นะครับแล้วก็ government shutdown รออยู่นะครับผมนะการปรับตัวขึ้นของดอกเบี้ยเนี่ยไม่ส่งผลดีต่อในแง่ของเศรษฐกิจของอเมริกานะครับผมนะฮะและถ้าเกิดว่ามีสัญญาณนะครับถึงวิกฤตการเงินอะไรขึ้นมาหรือวิกฤตอสังหาใดๆก็ตามครับ นะฮะดอลพร้อมจะอ่อนและทองพร้อมจะขึ้นทันทีนะครับผมฉะนั้นนะครับปีหน้าก็ยังมองว่าทองน่าจะเป็น direction ขาขึ้นอยู่ นะครับผมนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเฟดน่าจะส่งสัญญาณขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับอย่างน้อย 0.75% นะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดส่งสัญญาณลดโทษนะครับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับผมส่วนใหญ่ทองมักขึ้นเกือบทุกครั้งเลยนะครับตรงนี้นะครับก็ใครถือทองไทยนะครับผมนะฮะ ถือเก็บได้นะครับผมนะอย่าลืมว่าทองไทยขึ้นมาโดยตลอดเลยนะครับผม ย้อนหลังไป 5 ปีเห็นไหมครับ เทรนทองไทยขึ้นมาโดยตลอดเลยฉะนั้นใครถือทองไทยนะครับ ไม่น่าจะขาดทุนถ้าเป็นนักลงทุนในระยะยาวนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับในส่วนของการสรุปนะครับภาพรวมราคาทองไทย year to date นะครับณปัจจุบันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ ausiris สแกนเลยครับ